มันให้โทรบอกลูกมันเหรอ
เหมือนแบบ
นี่คือภาพเมื่อคืนกู้ภัยช่วยเหลือ
บ่มีหยังละอีแน่เปิดไฟละอี
แต่เมื่อคืนมาตัดกุญแจ
เจ้าญาติเขาบ่ฮื้อเข้าตำรวจก็บ่
มากันเยอะมาก
อืม
ฮื้อเข้าอีแน่
ตำรวจกู้ภัย
อืมครับ
ก็เลยถอนกำลังกันกลับไปเลย
มากันเต็มเลย
อืม ประมาณกี่
เจ้า
เขาบอกว่าติดต่อ
ทุ่มมาคืน
ประมาณสองทุ่มไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้หลายวันก็เลยให้มาดูหน่อย
ก็เลยกลับไปละตะกี้เขาก็โทรเข้าไปศูนย์เนาะก็ว่า
ว่า จะโทรมาติดต่อมาสองสามวันแล้วแต่ว่าติดต่อไม่ได้
เสียชีวิตแล้วอะเจ้า
เข้ามา
ตอนเข้ามาเจอนะเจ้านอนอยู่หน้าห้องน่ะเล่นอยู่ข้างหน้า
อืมเหมือนก็เฝ้าศพเจ้าของ
อ่าตั้งแต่ตะคืนละอีก้า
ไม่ไม่เอาเลยไม่ต้อง ก็เดี๋ยวถ่ายรูปบริจาคลงไว้
ตอนเข้ามามันนอนอยู่หน้าพุ่นนะนอนเล่นผ้าอยู่หน้า
จะเอาเก็บไว้ที่วัดไหน เนี่ยลูก บริจาคลงมาแล้ว เออนี่เราลงมา
กี้นี่นะ
มายังมาละ
เอาห้องนอนเนี่ยตรงนี้ ออกก็แล้ว
กล้องกับบัจับอะไรอย่างกับบัจับคนเดียว
ได้แล้ว นี่ไม่จับแล้ว รักแค่ของบ้านเหมือนหมาเหมือนหมาอ่ะถ่ายรูปชัดๆเลย
บ่มกินเหล้าอยู่นี่คนเดียวนะ
ตัวนี้เฝ้าเจ้าของบ้านนะครับ
เจ้าของ
เฝ้าเจ้าเฝ้าศพอยู่เนี่ยเหรอครับเนี่ย
ท้องเลย คนเดียว
ใช่ไหมแมวตัวนี้
ไหนญาติขอด้วยแมวนี่ขอด้วยแมวแมวเฝ้าศพ
นี่เฝ้าศพเจ้าเจ้าของบ้านอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่หนีห่างเลยเนี่ย
อืม
ผสมใช่ไหมพี่
เฝ้าศพเจ้าของบ้าน
ดูจากหน้าผสมใช่ไหม
ผสมผสม
อุ้ยคนเนาะ
แมวสวยรักเจ้าของบ้านเลยลูก
เนี่ยเปิดเหล้ากินคนเดียวอ่ะ
รักเจ้าของบ้านนี่
แต่มันเดินอยู่แถวนี้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เปอร์เซียเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่
เปอร์เซีย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของบ้านนี้เขามาเที่ยวเฉยๆเขามาเที่ยวเฉยๆนะนะของของบ้านในบัก
เปอร์เซียเปอร์เซีย เออน่ารักจังเลย
ไม่